สวัสดีค่ะ หมอดรีมนะคะ แพทย์หญิงวรัญญาสิริธนสารค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องที่หมอเกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ท้ายคลิปที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับที่เรื่องของการอัลตราซาวด์ค่ะ ซึ่งการอัลตราซาวด์เนี่ยคือเครื่องมืออัลตราซาวด์มันเป็นเครื่องมือที่ basic นะคะ ที่เวลาที่เราเข้าไปตรวจเกี่ยวกับทางนรีเวชนะคะ ไม่ว่าจะในโรงพยาบาลก็ตาม หรือว่าตามคลินิกเนี่ย ส่วนใหญ่คือจะต้องมีทุกที่แน่นอน เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือที่เราสามารถตรวจกันได้ภายในห้องตรวจได้เลยนะคะ เพราะว่าสามารถทำได้รวดเร็วนะคะ แล้วก็ได้ผลเพื่อที่จะใช้สำหรับในการรักษาต่อได้นะคะ เราอาจจะไม่ต้องใช้แบบเครื่องมือที่เป็นแบบ high potency แบบที่ตรวจละเอียดมากๆ ขนาดการทำพวกแบบ CT scan MRI หรือว่าการทำ hysteroscope นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าหลังจากที่เราตรวจในขั้นแรกกันแล้ว แล้วแบบมีข้อบ่งชี้ที่มันจะต้องตรวจเพิ่มเติมต่ออย่างเช่น สมมติว่าเราเห็นพวกติ่งเนื้อในโพรงมดลูก แล้วเราอาจจะดูว่ามันขนาดใหญ่ แล้วก็จะต้องทำการรักษาต่อหรือเปล่า หรืออยากดูว่าข้างในจริงๆแล้วมันคืออะไร หรือว่าต้องการชิ้นเนื้อส่งตรวจเนี่ย เราก็อาจจะต้องตรวจเพิ่มเติมต่อหรือทำหัตถการต่อโดยการทำส่องกล้องเข้าไปในโพรงมดลูก ก็คือการทำพวก hysteroscope นะคะ อันนั้นก็อาจจะต้องมีข้อบ่งชี้ในการทำก็จะเป็นอีกเรื่องละ ซึ่งเวลาที่เราจะทำอัลตราซาวด์เนี่ย เราก็ต้องรู้ก่อนว่าการทำอัลตราซาวด์เนี่ยมันมีกี่วิธีนะคะ ของตอนนี้เนี่ยก็คือมันจะมีการทำอัลตราซาวด์ทั้งหมด 2 วิธีด้วยกันนะคะ ก็คือการทำอัลตราซาวด์ทางหน้าท้อง แล้วก็การทำอัลตราซาวด์ทางช่องคลอดนะคะ การทำอัลตราซาวด์ทางหน้าท้อง คือข้อดีเลยก็คือเราไม่ต้องใส่เครื่องมือไปทางช่องคลอดในหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าสะดวกกว่าเนาะ แต่ว่าเวลาที่เราจะทำอัลตราซาวด์ทางหน้าท้องเนี่ยก็จะต้องมีการกลั้นปัสสาวะ เพื่อที่จะให้เห็นตัวมดลูกกับรังไข่ได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ก็เพราะฉะนั้นอาจจะต้องอาศัยเวลาแล้วก็ต้องกลั้นปัสสาวะด้วยนะคะ ก็อาจจะ ไม่เหมือนกับการทำอัลตราซาวด์ทางช่องคลอดที่สามารถทำได้เลย แต่ว่าเวลาที่เราจะทำการย้ายตัวอ่อนเราก็ต้องใช้เป็นการทำอัลตราซาวด์ทางหน้าท้องในราคาในการช่วยนะคะ ส่วนการทำอัลตราซาวด์ทางช่องคลอดมีข้อดีเหมือนที่บอกเมื่อกี้เลยก็คือทำได้เลย เพียงเข้าห้องน้ำปัสสาวะทิ้งออกให้หมด เราก็สามารถตรวจเห็นของที่ตัวมดลูกกับรังไข่ได้ชัดเจน โดยที่เราไม่ต้องรอเวลาในการที่เราจะต้องนั่งกลั้นปัสสาวะรอนะคะ แต่ว่าเราอาจจะรู้สึกแบบไม่สบายตัวนิดนึงตอนที่ทำการอัลตราซาวด์แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นเจ็บจนไม่สามารถทำได้นะคะ ซึ่งเวลาการทำอัลตราซาวด์เนี่ย ข้อดีของการทำอัลตราซาวด์ทางช่องคลอดก็คือมันเป็นการขยายภาพให้มันเห็นชัดเจนมากขึ้น เพราะว่า สิ่งที่เราจะโฟกัสเลยก็คือในตำแหน่งของตัวมดลูกนะคะ ภายในเยื่อบุโพรงมดลูกแล้วก็รังไข่ทั้งสองข้าง ซึ่งเวลาที่เราใช้เครื่องมืออัลตราซาวด์ทางช่องคลอดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันมีพวกก้อนเนื้องอกมดลูกอะไรที่เกิดขึ้นมาใหม่ไหม หรือว่าถ้าเคยตรวจพบเจอก่อนหน้านี้ เราก็มา follow up ดูว่าตัวก้อนนั้นมันใหญ่ขึ้นหรือเปล่านะคะ หรือว่า ดูว่าภายในโพรงมดลูกมันมีเป็นลักษณะของติ่งเนื้ออะไรที่ดูผิดปกติไหม หรือว่ามีเป็นพวกเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่มาที่กล้ามเนื้อมดลูก ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เราปวดประจำเดือนหรือเปล่า อันนี้ก็คือเป็นการดูรายละเอียด ตรงมดลูก ส่วนที่รังไข่ดูอะไรได้บ้าง ก็คือเราจะดูว่ามีเป็นพวกซิสอะไรที่ขึ้นมาผิดปกติหรือเปล่านะคะ แล้วก็ซิสที่มันเกิดขึ้นมาใหม่นั้นนะมันเป็นลักษณะของ functional cyst ธรรมดาเป็นซิสที่มาตามรอบฮอร์โมน หรือว่าเป็นลักษณะของพวกช็อกโกแลตซิส หรือที่เราเรียกว่าเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ที่มันส่งผลให้มีปัญหาเกี่ยวกับพวกเรื่องปวดประจำเดือนเหมือนกัน หรือว่ามีบุตรยากหรือเปล่า ซึ่งเวลาที่เราตรวจเจออะไรที่ผิดปกติ เราก็ค่อยมาวางแผนการรักษาอีกทีนะคะว่าเราจะทำการรักษาโรคอันนี้ก่อน หรือว่าสามารถตรวจติดตาม อาการของโรคได้ขนาดของซีสต์หรือขนาดของก้อนเนื้องอกยังสามารถตรวจติดตามได้อยู่ หรือว่าเราควรที่จะเริ่มทำการรักษาเกี่ยวกับพวกมีบุตรยากก่อน เราค่อยมาจัดการโรคที่เราตรวจเจอก่อนที่จะทำการย้ายตัวอ่อน อันนี้อาจจะต้องเป็นเคส by เคสไปนะคะ ซึ่งการรักษาหรือการ counseling เนี่ยก็เป็น individualize ก็คือในแต่ละคนในแต่ละเคสเนี่ยก็คือจะไม่เหมือนกัน ซึ่งการตรวจ การทำอัลตราซาวด์เนี่ยจริงๆมันมีความสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าในหลายๆคนเลยที่ตรวจภายในเช็คมะเร็งปากมดลูกทุกปีเนี่ยบางคนก็จะคิดว่าโอเคตรวจเท่านี้อันนี้พอละ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ย การที่เราตรวจพบแค่ตัวก้อนเนื้องอกหรือว่าซีสต์แค่ 2 หรือ 3 เซนถ้าเป็นในคนทั่วไปเขาก็จะรู้สึกว่าโอเคฉันมีสิ่งผิดปกติละที่เราตรวจเจอละ ซึ่งถามว่ามันจะสามารถตรวจได้จากการตรวจภายในไหม ต้องบอกว่า มันจะเป็น limitation อย่างหนึ่ง ซึ่งถ้าสมมติว่าตัวก้อนนั้นหรือซีสต์นั้นมันไม่ได้มีขนาดใหญ่ มันก็อาจจะไม่สามารถที่จะคลำเจอจากการตรวจภายในได้ เพราะฉะนั้นการที่เราทำอัลตราซาวด์เนี่ย มันก็จะเป็นการทำให้เราเห็นภาพอวัยวะภายในของเราได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ดังนั้นเราก็จะเห็นแล้วว่า สิ่งที่มันดูเป็น basic เนี่ยมันค่อนข้างมีประโยชน์ เพราะฉะนั้นถ้าใน คนรายผู้หญิงรายไหนที่มีอาการอะไรที่ผิดปกติ หรือว่าอยากจะ screening ดูว่ามดลูกรังไข่เราตอนนี้ปกติยังปกติดีอยู่หรือเปล่า เราก็สามารถเข้ามาทำอัลตราซาวด์เพื่อที่จะ หาความผิดปกติได้ค่ะ